สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่องแม่น้องไอติม Channel เหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราก็จะวิ่งตามสาวนุ่นมา ขุด มาลอกนานะคะ ก็ลอกนาหลังบ้านเนาะหลังบ้านนั้นอะ ก็ใกล้ๆบ้านนะคะ ก็เลยวิ่งตามเขามาถ่ายคลิปเนาะทุกคน ตอนนี้สาวนุ่นก็ลงไปรีวิวแมคโครนะคะ ก็ตอนนี้เขาพักเที่ยงอยู่นะคะ ทุกคนก็เขายังไม่เริ่มวิ่งกันเนาะแต่ว่าสาวนุ่นก็ กินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ออกมาจากบ้านนะคะ เราก็เป็นผลพลอยได้นะคะ ทุกคน มาสวันนี้สาวนุ่นก็มาวิ่งกับทีมงานมารีรัตน์นะคะ ส่วนช่วงเช้าก็ไปวิ่งกับกิติทัศน์เนาะช่วงบ่ายก็มาวิ่งกับมารีรัตน์ใกล้ๆบ้านนะคะ เพราะว่า ทีมงานของสาวนุ่นอ่ะเขาเห็นว่าเขาจะไปวิ่งที่บุรีรัมย์นะคะ ก็เขาไปรถสี่คันเห็นสาวนุ่นว่า แต่สาวนุ่นไม่ได้ไปนะคะ ก็เลยมาวิ่งใกล้ๆบ้านเนาะ ตอนนี้สาวนุ่นก็ รถนี้ก็ได้ถอดกันชนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลงไปดู นี่
ถ่ายรูปให้หน่อย
ถ่ายรูปสิคะอันถ่ายรูปตรา
ถ่ายหน้ารถ
ไปเตรียม
ไอติมนะคะ
เดี๋ยวเราไปทำภารกิจถ่ายรูปนะคะ มา มา
เอาแนวนอนดิ เอาแบบ ตามไหม
เห็นแค่ไหนครึ่งตัว หนึ่งสองสาม สาม
ผมมันใกล้แม็กซีอ่ะ
ทุกคนขยม เอาเด็กมาปล่อยป่านะคะทุกคน ลูกใครก็มาดูเอาเองนะคะ ตอนนี้เราโรบคอปก็ได้ถอดกันชนแล้วนะคะ เป็นที่เรียบร้อยวิ่งได้สบายค่ะ ชิวๆ เขากินข้าวนานใช่ปะ นี่นะคะ ถอดกันชนเป็นที่เรียบร้อย ใส่กระจกใหม่เรียบร้อย
เด็ก เห็นไหมดีไหม
นั่นนะคะทีมงานเขาเดี๋ยวจะซูมให้ดู ตอนนี้เขาพักเที่ยงเนาะ พักเที่ยงนานมากเลยอะทุกคน โอ้รถใหญ่ รถใหญ่ เออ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  มารีรัตน์นะคะ นี่ ตอนนี้เราก็รอนะคะสาวนุ่นก็นั่งรอทีมงานเนาะ ทีมงานพักเที่ยงนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนขุดเลยนะคะทุกคน ทุกคนเสือพับสาวนุ่นนะคะ เสือคู่ใจค่ะ ก็รอประหยัดนะคะไม่มีเสือพับเราก็ต้องใช้ผ้าแทนนะคะ ระหว่างนั่งรอรถนะคะ ตอนนี้เขาก็พักเที่ยง
เขาไป
เล่าความฝันนะคะ
เขาไปวิ่งงานกับทีมงานไหนก็ไม่รู้ เสร็จปุ๊บ แล้วทีเนี้ย พี่อ้นอ่ะ ก็มาตามเขาให้เขาไปมาเองไปวิ่งงานกับพี่เลยให้เองมาวิ่งงานแต่แกก็ถือผัดซีอิ๊วอ่ะมาให้เขากินอ่ะ
เดี๋ยวนะอันนี้ความฝันนะคะทุกคน
เออแล้วทีเนี้ยมาไปวิ่งงานกับพี่เลยให้เองมาวิ่งที่นี่
เนี่ยเดี๋ยวแกก็มา เดี๋ยวแกก็ถือผัดซีอิ๊วมา
เออ อ๋อเอามีดแทงคอมัน เออทีเนี้ย แบบ เขาก็ เออ เดี๋ยวไปไปก็ได้ไปก็ได้เขาก็ขับรถตามเกไปพอตื่นเช้ามา พี่อ้นเขาต้องไปวิ่งงานไหมแล้วแต่เอ๊ะ
<laughs> อันนี้ความจริง
อ่ะ แล้วเหลือเยอะไหม ไม่รู้ พี่เองหนูต้องไปวิ่งงานไหม เหลือเยอะไหมไม่รู้ ไปปุ๊บคนละเที่ยวจอดเลย
จบ <laughs>
ไปปุ๊บ เขาก็มาบ้านเนาะเอ้ยมาบ้านแก แกขับรถมา มาไปเกาะธงเตรียมคอก่อนแป๊บนึง
อืม
เออเขาแกไอ้เกตแล้วพวกพี่โฟพี่เนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ตามเนาะก็ไปไปยกท่อแบบ ไอ้ท่อน้ำบาดาลที่เขาเจาะแล้วมันจะมีท่อใหญ่อยู่ใช่ไหมแล้วมีไอ้ท่อเล็กลงไปอ่ะ
อืม
เออนั่นแหละ แล้วไม่โคยกแล้วอ่ะมันไม่พ้นอ่ะมันยกออกไม่ได้อ่ะแล้วมันถอดทีละอันมันก็ถอดไม่ได้มันยาวมันลึกอ่ะ
แล้วมันหัก เออ
ก็ อยู่ตรงนั้นประมาณ ชั่วโมงหนึ่งได้ มันจะได้กลับบ้านคือหิวข้าวก็หิวได้กินข้าวสิบโมงครึ่งอ่ะข้าวเช้าเมื่อเช้าอ่ะ
ข้าวเช้าสิบโมงนะคะ สาวนุ่น ข้าวเที่ยงมาม่าค่ะทุกคนเป็นคนง่ายๆเลี้ยงง่ายนะคะ
เออเขามาถึงบ้านก่อน เขามาถึงก่อนคนอื่นแล้ว อ๋ออู้ไม่ได้จะการตัวหิวข้าวจนอ่ะ พ่อโทรตามไปวิ่งดินแล้ว แล้วทีนี้เขาว่า
ระหว่างนั่งรอแมคโครนะคะเมามอยค่ะทุกคน
ตอนแรกว่าจะ ว่าจะไปเติมอยู่ปั๊มปตทเอาปั๊มปตทปั๊มพีที แกว่าเออไม่ต้องไปหรอกเติมน้ำมันพี่ก็ได้เติมน้ำมันแกมาแกรถ
อืม เออ
ดีไหมเติมเถ้าแก่นั้นเราวิ่งกับแก
อย่าหาทำนะคะทุกคน ได้กี่เที่ยววิ่งกับแก
ร้อยเก้าสิบห้า
ได้ตั้งเยอะ
ได้หมื่นเก้าห้าร้อย
ได้ตังยัง
เบิก มาห้าพัน
เบิกทีละงวดนะ
เบิกมาแล้วห้าพันเนี่ย แล้วก็เหลือแปดพันห้าหักค่าน้ำมันค่าอะไรแล้วแล้วก็หักเบิกแล้วเหลือแปดพันห้า
อืม อืม แล้วก็เห็นพ่อว่าจะถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ
โอ้เงินทุนดินโถ
ต่อภาษีค่ะ
เริ่มสาม เอ็งมาเปียกอะไรโตติ้ม ติ้มทำไร มันก็คันสิลูกลูกเล่นฟางอ่ะ เปิดแอร์ไม่ได้
ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็กลับมาบ้านแล้วนะคะ เพราะว่าเด็กน้อยของเราง่วงนอนนะคะ ทุกคน เดี๋ยวจะให้ดูตรงที่สาวนุ่นเขาเทดินนะคะ อันนี้ก็เป็นหลักบ้านของเรานะคะ ตรงนู้นนะคะ ที่เขาเทค่ะ ทุกคน เดี๋ยวจะซูมให้ดู เป็นข้อควายขุนของพ่อนะคะ เป็นข้อควายขุนของพ่อเช้าเนาะ แล้วก็ตรงนู้นเป็นที่ที่เขาขุดค่ะ เขาขุดตรงนู้นแล้วเขาก็มาเทตรงนี้นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากติดตามช่องแม่น้องไอติมด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ